โอ้โห นอนบนหลังคาเลย ฮะกลัวน้ำท่วมเหรอหนีฝนเหรอหนีน้ำเหรอลูกฮะ อยู่บนหลังคาเลย <laughs> ชอบมานอนบนหลังคาบ้าน ในบ้านไม่นอนกันนะคะในบ้านเนี่ยมีเบาะไม่นอนกันชอบนอนบนหลังคาก็เลยเอาเบาะมาวางบนหลังคาให้ <laughs> ชอบมากเลยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ชอบมากเลยใช่ไหมลูกฮะ อ้วนขึ้นเยอะแล้วนะเราอะฮะ อ้วนขึ้นแล้วอุ้ยดูตาสิเนี่ย เอ้ยกลายเป็นแมวเชื่องไปแล้วลูกพ่อใหญ่เอ้ย อีพ่อใหญ่เอ้ยกลายเป็นแมวเชื่องไปแล้วลูก อือ รู้ไหมเนี่ยว่า จะคิดบ้างไหมว่าจะมีคนมารักขนาดนี้ลูกฮะรู้ไหม คิดบ้างไหมลูกว่าจะมีคนมารักหนูขนาดนี้ ฮะ ฟักทองก็เหมือนกันตัวเบลเลอร์เบล่าเลยฟักทองอ่ะฮะ คิดไหมลูกว่าจะมีคนรักขนาดนี้คิดไหม โอ้ไม่คิดเลย ไม่คิดไม่ฝันเลยนะแม่ ว่าแม่จะมารักขนาดนี้ ไม่ใช่แต่แม่คนเดียวว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ก็รักลูกมากเลย พ่อใหญ่เอ้ยดูสายตาของเขา แววตาสายตาที่ไร้เดียงสา สายตาที่ บอกถึงความที่เขามีความสุขนะคะ อบอุ่น มีบ้าน มีที่หลบแดดหลบฝน มีอาหารให้กินเจ็บป่วยก็ได้รับการรักษา พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเอ้ามีสะกิดมีสะกิดอันแน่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  แน่แน่มีสะกิดด้วยเออมีหยอกมีเล่นแล้วนะคะทุกคน มีเล่นแล้วนะ มีหยอกนั่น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  มีหยอกแล้ว มีเล่นแล้ว เฮ้ยไหนขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือขอมือเนี่ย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  น่าเอาเรื่องไหมเนี่ยฮะ น่าเอาเรื่องไหม ดูสายตาสิ โอ้โอ้โอ้สะกิดสะกิดมือสะกิดมืออ่ะสะกิดมืออยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นเออ จะเล่นเหรอลูกหืม จะเล่นกับแม่เหรอ หืม ชีวิตเขาเปลี่ยนเยอะเลยเปลี่ยนแปลงเยอะเลย เปลี่ยนในทางที่ดีนะลูกนะ ชีวิตเปลี่ยนในทางที่ดี อหลับตารับรู้รับรู้ ดูสายตาหนูสิพ่อพ่อแม่แม่ดูสายตาหนูสิ ว่าหนูมีความสุขขนาดไหน เนี่ยเนาะอยากให้ทุกคนเอาแมวจรมาเลี้ยง เอาแมวจรมาเลี้ยง สงสารแมวจร พอเขาได้อยู่สุขสบายแล้วนะสายตาเขาอะแววตาเขาน่ะมันบ่งบอกถึงความสุขได้เลยนะคะ ไม่ต้องหวาดระแวงใครไม่ต้องกลัวใคร เนี่ย สำหรับพ่อใหญ่อะ เนี่ยเนี่ยโอ้ไปแล้วไปแล้วรำคาญรำคาญหันหลัง <laughs> หันหลังคนดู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 หันหลังหันหลังให้ โอ้ย หันหลังให้เหรอ ฮะ ไม่เอาเลยใช่ไหม อ๋อไม่เอาไม่เอา แม่อย่ามายุ่งกับหนูเออหาว ปังปังลูกปังปังจ้าเอ ข้าวหลามข้าวหลามไปโน่น ปังปัง ว่าไงคะ ฟักทอง ฟักทองเอ้ย ฟักทองสบายดีแล้ว ฟักทองแตงล้าน แตงโมแตงไทยแตงอ่อนแตงกวา กลุ่มของเขานะคะ เจ็ดชีวิต อยู่สุขสบายแล้วลูก ไปไหมไปเที่ยวไหมพาไปเที่ยวไปไหม ไปไหม ไปวิ่งเล่นไหม <laughs> ไม่ไปหรอกแม่ข้างนอกไม่ปลอดภัย เดี๋ยวไปแล้วไม่กลับ <laughs> ข้าวหลาม ข้าวหลามฟักทองแตงร้าน ว่าไงลูก แตงร้านเอ้ยแตงร้านมีหัวใจสามจุดข้างหลัง แมวหลังลามสามจุดเลยนะคะ เยฟ้าใสนอน ต้นหอมนอน ใบบุญจ๋า ใบบุญนอนซะลูก นอนซะ คุณหนู คุณหนูไข่หวาน โอ้โห นอนกันบนเตียง มีความสุขจังเลยลูกฮะ คุณหนูไข่หวานคนเก่งลูกไหนดูสิโอ้ยคนสวยของแม่ คนสวยของแม่มาอยู่ห้องข้างบนสบายเลยไหมลูกจ้าสบายเลยใช่ไหมคะ จ้าคุยเก่งด้วย อันนี้คุยเก่งด้วยจ้า ไข่หวานเหรอคะไหนดูหน้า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 ชิดูหน้าชิ ดูหน้าชิ อ้าว เอฟ ซี คิดถึงค่ะลูก คิดถึงหนู คิดถึงไข่หวานคนสวย อ่า หนูน้อยสบายแล้วแล้วลูกสบายแล้วหนูอยู่สบายนะคะ พ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูอยู่สบายแล้วค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเด็กน้อยเนี่ย หืมหนูน้อยไข่หวาน อยู่กับพี่ๆเขาในห้องนะลูกเนาะ อยู่ในห้องนี้แหละปลอดภัยที่สุดเลย นะ อ่ะไป อึ๊บอืม อืมหอมหอมน้องหอมน้องชิต้า เอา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  เขาชอบยืนสองขาแบบนี้ไข่หวานอ่ะ ชอบยืนสองขาชอบเล่นสองขาแบบนี้ เห็นหลายครั้งแล้วนะคะ ไข่หวานอ่ะยืนสองขาสิเอานี่ไหมเอานี่ไหมไหนยืนสองขาโชว์สิ อ่ะอ่ะยืนสองขายืนยืนขึ้นมา ยืนขึ้นมานี่ นี่เห็นไหมคะ ชอบยืนชอบยืนขึ้นมาเน่ นี่อ่ะอีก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 มาขึ้นมาเออเออเห็นไหมคะเห็นไหมอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้น อ่ะยืนขึ้นมายืนขึ้นมา ยืนขึ้นเร็ว อ้าวเอ้ยยืนยืนโชว์ยืนโชว์ยืนโชว์โดยที่ไม่ต้องเกาะยืนโชว์ เร็ว <laughs> นี่ค่ะหวานจ๋าจ๋าส้มๆเหรอคะรู้แล้วค่ะลูก ส้มๆแม่รักหนูนะคะ แม่รักส้มๆนะคะลูก อ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง ขึ้นขึ้น ขึ้นเร็ว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ <laughs> แต่บางทีเขายืนเขายืนเล่นอ่ะเขาจะยืนเล่นกับพี่ๆเขาอ่ะเขายืนสองขาเห็นหลายครั้งแล้วที่เขาทำ เขาน่ารักมาก มาลิ ลิลิเอ้ยลิลิด้านหลังไข่หวานนะคะสตรอง เทาเทาจ๋าจ๋าโอ้แม่ทำไมไม่คุยกับหนูคุยแล้วค่ะลูกคุยกับส้มๆแล้วค่ะ คุยแล้ว อืม โชกุนก็หลับ เอาไข่หวานมาให้ดูแล้วนะคะพ่อแม่คิดถึงจะได้หายคิดถึงนะคะ ใช่ไหมได้หายคิดถึงหนู ไข่หวานคนสวย โอ้โหถั่วงอกก็เล่นเหรอลูก โอ้โห ถั่วงอกเล่นเก่งจังเลย กลัวไม่สวย กลัวไม่สวยเหรอคะ เก่งมากถั่วงอก